เอาละครับผมวันนี้มาเล่น Sifu Part ที่สามกันนะครับ โอเค เปิดแค่นี้แหละ เอ่อ พิพิธภัณฑ์ โอ้ย ตอนนี้เราอายุสามสิบ
Eyes on the target in the atrium.
เราจะรอดไหมเนี่ย
Everyone get into position.
คือด่านที่แล้วอะลองไปนั่งเล่นดูแล้ว ยังไงก็ได้สามสิบอยู่ดี โคตรเซ็ง เฮ้ย ไอ้นี่มันมีมีดว่ะ อ้าว ขอมีดก่อนเลย ขอบคุณนะที่เอามีดมาให้ เออ ปกติเฉือนมีดต้องตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ ระหว่างมีดกับไม้เบสบอลเอาอะไร เอามีดดีกว่า โอ้โห แล้วที่อย่างกว้าง ไปทางไหนวะเนี่ย น่าจะทางนี้ เห็นประตูมันเปิด เอ้ย อะไรอะ ไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด
Too late to back out now.
โอ้ ไม่น่ารอดว่ะ ใจเย็นก่อนนะ เอาแล้ว อ๋อ โอเค มีดไปปัก มันควรจะลดเยอะกว่านี้ดิ มีดเนี่ย เฮ้ย แล้วมีดมันจะพังตอนไหนวะ
She'll be around here. You can't beat us all.
เออ มีมีดใหม่มาพอดี อืม โอ้ย เอาว่ะ แทง แทงเข้าไป อุ้ย ทำไมเราโดนมีดเราเจ็บขนาดนี้ เอ๊ะ ขอมีดอีกเล่ม โอ้โห ที่มันกว้างจริงนะเนี่ย
This is as far as you go.
แกมาได้แค่นี้แหละ
No.
ทำไมไปตีเพื่อนอย่างนั้นล่ะลูก หึ ต้องไปทางไหนเนี่ย แล้วทางนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตัน โอเค อ้าวสวัสดีเจ๊
You're him, aren't you?
อ้าวผู้ชายนี่หว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเจอตัวยากอย่างวะเดี๋ยวละสองตัวโอ้ดูแล้วจะได้ตายตรงนี้แหละนั่นไงต่อเลยละกัน
You must enjoy the taste of defeat.
เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวมีเล่นอาวุธอย่างนี้ได้ด้วยท่าท่าก็เดิมๆทำไมหลบไม่ได้สักทีไปก่อนจิ้มเข้าไปที่ตามีดเราอยู่ไหนอ๋อพี่มีดพังไปแล้วโอ้โหขอสักตัวอย่าพึ่งดีได้มีดละโอ้ยโดนมีดฟันทำไมเราเจ็บกว่ามันอีกวะเฮ้ยดำๆนะห้ามโดนเหรอขอมีดเล่มใหม่จะได้พังช้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เนียนไม่เนียนเอออันนี้ละกัน
There, downstairs.
นั่นที่ชั้นล่างแกอยู่ชั้นบนสินะ
I pity you.
อุ้ย ลืมไปมันตีสองทีมันก็บองมันก็ได้วะเมสบอลโอ้มันเล่นท่าอีกแล้วไม่โดนเฮ้ยเอ้ายังมีตัวตกใจหมดเปลี่ยนอาวุธละกันเออเฮ้ยตอนนั้นมีเจ๊ยืนดูอะไรอยู่อะเราไปทางนี้ต่อทำไมตรงนี้มันต้องเก็บทุกรอบเลยเหรอวะ โอ้ย น่ากลัว มันแอบอยู่ตามมุมอ่ะ
I'll crush you.
โอเค สักตัวก่อน
Any regrets now?
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนพี่อ้วน
Put that.
โอ้ย โอ้ อย่าลุมดิ ขอจัดการทีละตัวได้ไหม นี่อีกแล้วเหรอ ทำไมพี่อ้วนเยอะจังวะ โอ้ โดน ถามจริง
No freaking way!
เกือบละ โอเค ถือว่าสวย อะไร จะมาตีข้างหลังอะ อย่าพึ่ง เจอมินิบอสแล้วล่ะ
Stop this meaningless crusade.
เลิกเข่นฆ่าไร้สาระนี่สักที
Kuroki has long since abandoned
คุโรกิละทิ้งความรุนแรงและการนองเลือดไปนานแล้ว
violence. Turn around and
หันหลังแล้วออกไปเดี๋ยวนี้ เชี่ย ยังไงเธอก็หนีไม่พ้น
Past. Not even her.
จิ้มตาไปก่อน อุ้ย อย่าเพิ่งเก็บอาวุธนะ
Weakling!
อุ้ย มันต่อยหนักมาก ไอคนนี้ ไอคนนี้มันต่อยโคตรหนัก โอ้
Surrender! You can't keep fighting!
อีกนิดเดียวแท้ๆเลย คีย์การ์ด โอเค มีจุดอัพ skill ไหมเนี่ย เฮ้ย นั่นไง โห ตั้งซะ มองไม่เห็นเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ ลิฟต์เหรอ ไม่ใช่ ทำไมประตูมันเยอะแยะไปหมดเลยวะ ต้องไปไหนเนี่ย ขึ้นมาแล้วลงข้างล่าง นี่ไง เจ๊
What are you doing here?
อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้ยังยืนมือเปล่าอยู่เลย อยู่ดีมึงถือไม้ ไม้พองอย่างนี้ได้ไง โอ้ เอ้ย ยัง โอเค ทำไมมันหลบเก่งจังวะ ตายซะ
Come on, wake up!
อ่ะ โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันไม่สตันเลยอะ เออ ตายซะ โอ้ย ไม้จะ ไม้จะพัง เปลี่ยนเลย เฮ้ย อะไรอะ รหัสไนท์คลับ สองเจ็ดศูนย์เก้า เอ สี่ อ๋อ ต้องย้อนกลับไปด่านนั้นน่ะดิ แป๊บนึง อย่างนี้ก็มาทางเดิม เอ้า เพื่ออะไรวะ คือเราต้องไปขึ้นลิฟต์หรืออะไรอะ
Need to find the key first.
ลิฟต์ไม่มีกุญแจ อันนี้มัน ไม่ใช่ อันนี้คือประตูที่เราลงมา อ่ะ เราย้ายมาฝั่งนี้ อ๋อ ตรงนี้เหรอ โถ่เอ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมต้องลงมา เอ้า ไม่ได้แล้ว <chuckles> หลงทาง มาชั้นสี่ ตอนแรกเราไปทางนู้น ไปทางนู้นแล้ว เราก็กลับไปทางนู้น เฮ้ย ทำไมมันมืดจังวะตรงนี้ อะไรอ่ะ ฮะ โดดลงไปเหรอ อ๋อ โอ้โห
Believed that if we took the time to stand outside in the rain, it would cleanse us both physically and spiritually.
อะไรเนี่ย อะไร
Water has the power to cleanly set us free.
บ่นอะไรนะ น้ำมีพลัง
It represents birth and the cleansing of a darkened soul.
เปลี่ยนเป็นมีดเลยละกัน
Water is the key to being reborn.
โอ้ยบ่นอะไรเยอะแยะ
It is considered redemptive in
ใครจะมีเวลาลงไปนั่งอ่าน โอ้ โคตรเยอะ อย่าเฉือนเพื่อนแบบนั้น โอ้โห อะไรอะ มีแต่คนตีเพื่อนว่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันเยอะไปป่ะ เมื่อไหร่จะจบเนี่ย <chuckles> โอ้ เอ้ย ตายซะ แทงเข้าไป
Like the darkness itself, we must first embrace it, or the shadows of the past consume us whole.
เฮ้ย โอ้ย ทีละคนที่ต่อยอ่ะ อืม หยิบมีดมา เฮ้ย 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 ใจเย็น จิ้มตาเข้าไป รู้สึกเราเริ่มมืดนะ ออกจากห่างจากน้ำเกินไป โอ้ ไอ้ ไอ้นี่มันเหมือนไอ้เจ๊นี่เลย โอ้โห โอ้ย อย่าพึ่ง เพิ่งเกิดมาเอง มันตีเราแรงเกินไปปะ เราตีมันลดนิดเดียว เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เก็บมีดใหม่ด้วย แสดงว่าคนเยอะ โอ้ย เราไปอยู่แค่ขอบจอตรงนั้นทำไมวะ โอ้ ดูดิ มันลดนิดเดียวเอง โอ้ อย่าพึ่ง เอามา อือ สไลด์มาฟัน ตายทีเถอะ แทงเข้าไป ฟันคอ โอ้ย เบื่อไอ้ตุ๊กพวกชอบเตะข้างล่างว่ะ เป็นไรนักหนา หึ มุมกล้องมันดูยากว่ะ <chuckles> อะไรวะ อ่า ขอแค่มีอาวุธอะ ก็ได้หมดอะ โอ้โห แต่มันนี่มันก็เยอะไปนะ เอาจริง เอาจริงถ้าไม่มีตัวแบบต่อยแปลกๆ มันก็เล่นง่ายอยู่ โอเค ตัวท้าย มินิบอสอีกแล้วอ่ะ
The mind is like an iceberg. It floats with one-seventh of its bulk above water.
โอเคได้เวลา ตาย
Our consciousness is merely the tip of the iceberg.
We must dive beneath the water
ยังหรอก อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว
to explore the subconscious, to face the past.
โอเค งามมาก นี่เราหลอนหรืออะไรวะเนี่ย โดนสะกดจิตไปแล้ว เอ้า ไปไหนวะ โอ้ย ว่าแล้ว โอ้ย แล้วมองโคตรยาก โอ้ ถามจริงให้เล่นในที่แบบนี้ คิดอะไรอยู่ครับ อือหือ ตายดิ ก็ตายไปดิ เออ ไม่มีอาวุธแล้วว่ะ อุ้ย ตกใจหมด วิ่งทะลุไปเลยแล้วกัน เฮ้ย อะไร มีอีกไหม อย่ามาหลอก โอ้ย สอง กี่ตัวเนี่ย อ๋อ ก็ตัวต่อยธรรมดานี่หว่า ไม่ได้มีพิษสงอะไร โอเค ตรงกลางแน่นอน เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง อ้าว ไม่มีว่ะ สองตัว เฮ้ย ที่เท้ามีดาบ โอ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่มีท่าไอ้ใช้ไม้ด้วย ไม่ได้อัพมา เอาเฉือนเพื่อนอีกแล้วไอ้นี่ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ มองโคตรยาก ชักจะเซ็ง อืม ต่อยไปก่อน ต่อยอะไรตี กุญแจลิฟต์ เย้ ออกจากที่นี่ยัง ไม่ไหวแล้ว <chuckles> สีมันแสบตาเหลือเกิน อืม อัพเลือดไปก่อน เราใกล้จะเวลสิ ไอเลือด ไออายุละ สี่สิบ
I do not want to fight you.
ฉันไม่อยากจะต่อสู้
That feeling of vengeance,
การแก้แค้นนั้น
it will not cease here.
มันจะไม่หยุดเพียงแค่นี้
I speak from experience.
มันมาจากประสบการณ์ของฉันเอง
Now leave.
กลับไปซะ หรือจะให้บังคับ
You.
เฮ้ย แล้วกูมือ อ๋อ โอเค เฮ้ย โอ๊ย โอ้โห ใจเย็น โอ้โห จะหลบยังไงเนี่ย ถามจากใจจริง กูจะหลบยังไงฮะ โอ้ย โอ้ย มีอาวุธให้ไหมอะ ทำไมบอสมัน เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ ล่วงไป มันหลบยังไงอะ สามเก้าแล้ว
Interesting. Have you defeated death itself?
โอ้ ดูโคตรยาก จิ้มตา แล้วบอสมันสองรอบด้วยสู้ มันดูยากอะ คือทำได้แค่กันอย่างเดียวเหรอ หลบยากจังวะ ทำไมดูมันหลบไม่ได้เลยสักครั้งเดียว โอ้ ต้องเล่นกี่รอบเนี่ยถึงจะหลบไอ้นี่ได้เนี่ย
To annoy me. I wouldn't recommend it.
ต่อยมันได้แค่นิดเดียวเอง โอ้ ปวดหัวว่ะ มันหลบยังไงอะ ฮะ แล้วมันต้องสู้สองรอบไหมเนี่ย โอ้ ถามจริงเหอะ สองรอบจริงด้วย ไม่ไหวว่าด่านนี้ต้องเริ่มใหม่จริงๆ เปลี่ยนอาวุธอีก อันแรกกูยังหลบไม่ได้เลย
I have a hundred ways to kill you. You should have run when she gave you the chance.
เออแต่ก็ดูหลบง่ายกว่าอันแรกหรอวะ มั้งนะ โหแต่เราต่อยมันไม่โดนเลย โอ้ย มึงปาได้ด้วยเหรอ อ้า
Step by step, you inch closer to
โอ้ย
I have no issues killing you a hundred. This is where I kill you. The end is close for you now. This is your end!
พอจับจังหวะได้มันก็ง่ายขึ้น โอ้โหจะห้าสี่น่าจะต้องหลังหลัง <laughs> น่าจะต้องเล่นใหม่ โหแต่เฟสแรกยากจริงหลบไม่ได้เลยอะไอตอนเล่นคุณนายนี่หลบง่ายมาก แต่ก็ไม่คิดนะว่าลิฟต์มันจะขึ้นไปถึงบอสเลย โอ้โห ได้กุญแจมาก็ชิลเลยนี่ไอ้ลิฟต์ <coughs> โอ้โห เสียงไม่มีแล้ว หมดแรง หมดแรงกับไอ้เกมนี้เออเราเหลือกี่ด่านเนี่ย เอาจริงไอ้ต้นนี้แทบไม่ต้องอัพเลยแม่ง พอเล่นใหม่มันก็ แต้มหายหมด The Tower โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะหัวร้อนมากเลยนะครับตอนนี้ ก็ต้อง พักก่อน ให้มันเย็นขึ้น แล้วค่อยมานั่งเล่นใหม่ โอ้ ไม่ไหวจริง เออ ต้องเจอตัวอะไรอีกมากมายนะครับ เอาเป็นว่า part นี้ จบก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย